หาร
ทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
มาตกา
มาตกา
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
ทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
ความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
และบิดามารดา
และบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ที่ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญ
Buddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sambuddhassa. Namo tassa bhagavato dhammā abyāpajjhā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhapakā dhammā vipākadhammā dhammā nevavipākanavipāka upādinnupādāni.